โอ้พี่เราทำอะไร ฮะ
นะ
ทำอะไร
นี่ถอดไอ้กล่องไฟนี่
ถอดกล่องไฟออก
ครับ
โอ้วันนี้ พี่เรามาเป็นช่างครับเป็นเขาบอกช่างอะไรนะช่างไฟ ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
นี่เอานี่ไปเชื่อม
ตัวไหน
ฝา
ฝาตัวไหนเออ
ปิดแบตเตอรี่
อ๋อไม่ขาด
ครับ
อ๋อไปเชื่อม ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม นี่ครับวันนี้พี่เราก็มาเป็นช่างครับจะถอด กล่องไฟนี้ออกก่อนจะเอาไอ้ตัวฝาครอบแบตไปเชื่อมครับ มันหัก น็อตฝั่งนู้นได้ถอดยัง มืออย่าสั่นสิ ถ้าจะไปฮะ
นี่สุด โอ้
ฮะ
ยกลางนี่เลย
เฮ้ย
ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน
เดี๋ยวผมจับให้พี่ ระวังไฟดิ
ถอดเขาบอกแล้วไม่เป็นไรมั้ง
มันมี2ลูกไง มัน24มันยังเหลือ12อยู่มั้ง
ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไงจะ
โอ้พวกฟิวพวกอะไรอยู่นี่หมดเลยเนาะ
ตามกันเนี่ย
ฟิวพวกนี้เป็นน่าจะเป็นฟิว อันนี้แน่ เครื่องปั๊มอะไร
ฝืดจัง
ฮะไม่ค่อยได้ถอดฟิตของใหม่ อะไรก็ฟิต <laughs> พี่เหลาเหงื่อแตกแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ได้ขับรถครับก็วันนี้แหละ ทำรถเจ้า Super Great
ไปไหนดีเนาะ จะเอาไอ้ตัวนี้ออกได้
อากาศร้อนมากเนาะพี่ดอกเนาะ อบอ้าวเมื่อกี้ฝนก็ลงเม็ดครับ
ไม่ออกหรอก
ออกแล้ว จะถอดกล่อง ควบคุมไฟออกก่อนไม่งั้นฝาครอบออกไม่ได้ครับมันยึดติดกัน
ใช่ใช่ใช่ จริงไม่น่าจะใส่ติดกับฝานี่เนาะน่าจะหาที่
เนาะ
ใส่
เป็นแบบกิบล็อกกิบอะไรเงี้ยเนาะ
ถ้าถอดมันถอดยากนะ
ถ้าคนไม่รู้นี่งมเปิ้ลเลยเนาะ
จะออกยังไงเนาะ
จะออกไงเนาะ หลุดแล้ว แหวนอยู่ในกล่องอะพี่เรา นี่แหวน เอาไง เอาไหม ขาตัวไหนอีกเหรอ ตัวล่างบ่ตัวล่างก็หลุดแล้วนะ ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
เอาไว้ตรงไหนอะ
เอาห้อยไว้พี่เราห้อยลงงั้นแหละ อะไร นี่ครับ ไปถอดเชื่อมทำไม เอาไปเชื่อมตัวไหนพี่เหลาเชื่อมตัวนี้ก็ติดตัวนี้เหรอ
นั่นแหละ
เนี่ยอ๋อขามันเนี่ยเหรอ หกเหลี่ยมเปล่าพี่ เบอร์10
เบอร์น่าจะเป็นเบอร์12เนาะ
ไหนอันนั้นเบอร์อะไร
อันนี้13
12นี่ครับเจ้า ส้มลายก็ทำแอร์ครับเดี๋ยวไปถ่ายทำให้ดูครับเดี๋ยวถ่ายพี่เราก่อน Super Great ครับ วันนี้พี่เราก็ไม่มีงานก็ซ่อมเจ้า Super Great สายไฟเลย พี่เราเดินหาของแล้ว ทำตัวยึดใหม่ครับนี่แหละ มันหักนะครับนี่ตัวนี้หัก เนี่ยหักออกจากตัวนี้ครับ แล้วถอดตัวนี้มาเชื่อมใส่กับตัวนี้ให้มันยึดให้อยู่ โดยช่างเราครับวันนี้ครับ <laughs> ไม่มีงานพี่ตินก็หางานให้ทำครับนี่แหละเขาเรียกว่าแต่พี่เราก็เป็นคนขยันนะ ไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วครับพี่เรา สบายสบาย ว้าววับ อบอ้าวมากเลยวันนี้เมื่อกี้ฝนลงเม็ดมาแล้ว12ช่างเอาไว้ห้องช่างก็ได้ยืมช่าง ไปยืมช่างก็ได้พี่เรา ไปยืมช่างก็ได้บนช่องเบอร์12
13คืนแล้วก่อน
10 13ถึงเขา12มาก็ได้เขาให้ยืมอยู่แล้ว ยืมช่างครับ กรุ <laughs> อีสบายแล้ว
ตัวนี้มันถอดได้
ไหนพี่ ไหน
เนี่ย
ขยับมาได้วีเนี่ย ถอดตัวไหนพี่
อ๋อคือแบตอ่ะ
ใช่ขยับแบตนะ
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
นี่
เสียงอะไร แล้ว เนี่ยพี่ดาวก็กำลังไปเชื่อม ไปดูพี่ดาวเชื่อมกันนู่น แก้ว เอาแบบว่า ทะลุทะลุเด้อ เอาละครับพี่เหลาเปิดตู้เชื่อมแล้ว
ไป200ก็พอแล้วมั้ง
มัน200พอแล้วเราจะมันจะอยู่ดี เดี๋ยวมันจะทะลุไม่อะไรแล้ว นี่ตรงนั้นนะพี่ตรงเป็นที่สนิมอะตรงนี้มันติดสีไงนั่นเลย จี้ก็ลองจี้กับตัวคีบมาพี่ ไฟเบาเกินเปล่าพี่ ฮะเอาแล้วครับพี่เราเริ่มมือเชื่อมแล้ว
เกิดการขุด
ฮะ
ใช่
อะไร
ขุดขี้ดินออกมา ทำไมถึงหักได้นะ
มันอันนี้ไงมันเขย่าไงพี่มันสั่น
ใครเปิดซะรุนแรง
อืม พี่เอาครีมมาจับมันจะง่ายพี่ไม่ร้อนด้วยดิ
อะไรนะ
เอา
ตรง นี้ พี่สิ
เอาแล้วครับ <coughs> ให้มันตรงรอยเก่าอ่ะพี่ นั่นแหละแก้ว
ว้า อย่าแปรดสิ
<laughs> ไฟมันเบาเกินพี่เดี๋ยวผมเร่งไฟ120พอ103มา ตรงไหมพี่ พี่เล็งเอานะ <laughs> แสงเข้าตาก่อนก็ค่อยรับ <laughs> พี่เรา ดูกึบ อยู่ไหม ไม่เหลือ นี่เต็ม เป็นไหน
มีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่อยู่ก็หัก
ใช่ <laughs> ถ้าไม่อยู่ก็หักใช่ไหม หักออก
ตรงนั้นเลยเนาะ
อยู่แล้วมันละลายเข้าหากันแล้ว
มันแค่นั้นเอง
ใช่
เสร็จเรียบร้อย
แผลมันไม่ได้เยอะ เสร็จแล้วครับเชื่อมเสร็จเรียบร้อย อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ